ดูอะไรเนี่ย ผมทำแหวนอีกแล้ว แหวนพญานาค ก็อันไหนที่เราปั้นแล้วเราก็เอามามิกได้ครับ เอามาผนวกอันใหม่ได้ ผม ผมว่าผมจะใช้แบบต้นแบบของเครื่องซีบัตนะ แต่ไม่อยากทำ เราก็ทำได้แล้วนี่ ก็ปั้นเองหมดทุกอย่างเลย เอาพญานาคมาผนวกกับแหวน โอ้มีรูตรงกลางพอดีเลย ผมได้ใส่เพชรใส่พลอยได้เลยตรงนี้ เดี๋ยวลวดลายตรงนี้ผมว่างๆก็จะแต่งไป แต่จะทำแค่นี้ลองปริ้นดูง่ายๆ โอเคครับ ก็ปั้นได้สวยแค่ไหน แต่อย่าลืมนะเด็กๆ ขนาดนะกำหนดได้หรือเปล่า ไปหัดทำขนาดนะ มีบทที่บทพิเศษของครูโน๊ตพูดไว้คร่าวๆ แต่ทำมากๆน่าจะเข้าใจ <laughs> ลองศึกษาแกน x แกน y x y z แล้วดูว่า y x y z อะมัน x มันอยู่ตรงไหน ขนาด x อยู่ตรงไหน ขนาด y อยู่ตรงไหน ขนาด z อยู่ตรงไหน นี่แหละ ขนาดอะขนาดเป็นเรื่องอยู่ตรงนี้แหละ แกน x แกน y แกน z โอเคครับ ก็ไปดู เอาบอกคร่าวๆ แกน z คือแกนที่ขึ้นลง นอกนั้นลืม ต้องไปอ่านหนังสือก่อน เขียนไว้ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูงานปริ้นแหวนพญานาคกัน ขอจบงานครับ ถ้าใส่ไปบิ๊กซีพวกนี้คงฮานะครับ ทำเมื่อคืน โอ้เขียนลวดลายแล้วเอาเป็นหล่อเป็นเงินเป็นทองแล้วใส่เพชรตรงกลางนี่แม่งเจ๋งเลยทำเอง โอเคครับ ซีบัตเครื่อง ซี เอ็ม ซี คือเครื่องที่ทำต้นแบบให้เราคร่าวๆ แล้วเราก็ไปเก็บรายละเอียด แล้วก็ไปหล่ออีกทีเพื่อเป็นเงินเป็นทองได้เด็กๆ เด็กหัตถศิลป์ก็ปั้นซีบัตก็ปั้นกระหนกทิ้งไว้ ทิ้งไว้ ทิ้งไว้ พอถึงเวลาทำงานก็มาประกอบประกอบกันอย่างเงี้ย ง่ายเลยนะ <laughs> รักน้องๆทุกคนนะ โอเคครับ ไปแล้ว เดี๋ยวปิ้นงานก่อน <laughs> ฮ่าๆเล่นๆนะ โอเคครับ แปลงไฟล์ครับ สวัสดีครับทุกคน พักแล้ว